การสร้างบุญบารมีนั้นจะสร้างอย่างไรจึงเป็นการลงทุนน้อยที่สุดแต่ได้บุญบารมีมากที่สุดจากบทพระนิพนธ์ของ สมเด็จพระยาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเรื่องวิธีสร้างบุญบารมีวิธีสร้างบุญบารมีในพระพุทธศาสนามีอยู่สามขั้นตอนคือการให้ทานการถือศีลและการเจริญภาวนา ที่นิยมเรียกกันว่าทานศีลภาวนาซึ่งการทำทานนั้นเป็นการสร้างบุญที่ได้บุญน้อยที่สุดไม่ว่าจะทำมากอย่างไรก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปกว่าการถือศีลไปได้และการถือศีลนั้นแม้จะมากอย่างไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ฉะนั้นการเจริญภาวนานั้นจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงที่สุดเพื่อความเข้าใจอันดีจึงขอชี้แจงการสร้างบุญบารมีว่าจะสร้างอย่างไรจึงจะเป็นการลงทุนน้อยที่สุด แต่ได้บุญบารมีมากที่สุดดังนี้ 1. การทำทานการทำทานได้แก่การสละทรัพย์สิ่งของสมบัติของตนที่มีอยู่ให้แก่ผู้อื่นโดยมุ่งหวังจะจุนเจือให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์และความสุขด้วยความมีเมตตาจิตของตน ทานที่ได้ทำไปนั้นจะทำให้ผู้ทำทานได้บุญมากหรือน้อยเพียงใดย่อมสุดแล้วแต่องค์ประกอบ3ประการกล่าวคือองค์ประกอบข้อที่หนึ่งวัตถุทานที่ให้ต้องบริสุทธิ์องค์ประกอบข้อที่สองเจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์และองค์ประกอบข้อที่สเนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์องค์ประกอบข้อที่หนึ่งวัตถุทานที่ให้ ต้องบริสุทธิ์วัตถุทานที่ให้ได้แก่สิ่งของทรัพย์สมบัติที่ตนได้สละให้เป็นทานนั่นเองจะต้องเป็นของที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นของบริสุทธิ์ได้จะต้องเป็นสิ่งของที่ตนได้สแสวงหาได้มาด้วยความบริสุทธิ์ในการประกอบอาชีพไม่ใช่ของที่ได้มาเพราะการเบียดเบียนผู้อื่นเช่นได้มาโดยทุจริต หรือรักทรัพย์ยักยอกช่อโกงปล้นทรัพย์และชิมทรัพย์องค์ประกอบข้อที่2เจตนาในการให้ทานต้องบริสุทธิ์การให้ทานนั้นโดยจุดมุ่งหมายที่แท้จริงก็เพื่อขจัดความโลภความตระหนีทีเหนียวความหวงแหนหลงไหลในทรัพย์สมบัติของตนคือโลภะกิเลสและเพื่อเป็นการสงเคราะห์ผู้อื่น ให้ได้รับความสุขด้วยเมตตาธรรมของตนเจตนาในการทำทานให้บริสุทธินั้นจะประกอบด้วยสามระยะคือ 1. ระยะก่อนที่จะให้ทานก่อนที่จะให้ทานก็มีจิตสมนัสร,ร่าเริงเบิกบานยินดีที่จะให้ทานเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นให้ได้รับความสุขเพราะทรัพย์สินของตน 2. ระยะที่กำลังลงมือให้ทานระยะที่กำลังลงมือทำทานอยู่นั้นเองก็ทำใจให้มีโสมนัสร่าเริงยินดีและเปิดบานในทานที่ตนกำลังให้ผู้อื่น 3. ระยะหลังจากที่ได้ให้ทานไปแล้วครั้นเมื่อได้ทำทานไปแล้วหลังจากนั้นก็ดีนานมาก็ดี เมื่อหวนคิดถึงทานที่ตนได้กระทำไปแล้วครั้งใดก็มีจิตโสมนัสร่าเริงเบิกบ,บานยินดีในทานนั้นๆการทำทานอย่าได้เบียดเบียนตนเองเช่นมีน้อยแต่ฝืนทำมากๆจนเกินกำลังของตนที่จะทำได้เมื่อได้ทำไปแล้วตนเองและสามีภรรยาหรือบุตรต้องลำบากขาดแคลน พราไม่มีจะกินจะใช้เช่นนี้ย่อมทำให้จิตเศร้าหมองเจตนานั้นย่อมไม่บริสุทธิ์ทานที่ได้ทำไปแล้วนั้นแม้วัตถุทานจะมากหรือทำมากก็ย่อมได้บุญน้อยต่อไปนี้เป็นตัวอย่างที่ทำทานด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์คือตัวอย่างที่หนึ่งทำทานเพราะอยากได้ทำเอาหน้า ทำอวดผู้อื่นตัวอย่างที่สองทำทานด้วยความฝืนใจทำเสียไม่ได้ทำด้วยความเสียดายเช่นมีพวกพ้องม,มาเรียอะไรตนเองไม่มีความศรัทธ,ธาแต่ก็ทำไปตัวอย่างที่สามทำทานด้วยความโลภคือทำทานเพราะอยากได้นั่นอยากได้นี่ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำทานร้อยบาทแต่ขอให้ร่างรวยนับล้านขอให้ถูกสลากกินแบ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสมบัติสวรรค์หากชาติก่อนไม่เคยได้ทำบุญใส่บาทบากสวรรค์เอาไว้อยู่ๆจะมาขอเบิกในชาตินี้จะมีที่ไหนมาให้เบิกผลหรืออนิสง์ของการทำทานที่ครบองค์ประกอบสามประการนั้นย่อมมีผลให้ได้ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติแม้ว่าจะไม่ได้ตั้งเจตนาเอาไว้ล่วงหน้าก็ตามเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นผลที่สืบเนื่องมาจากเหตุเมื่อทำเหตุครบทั่วแล้วย่อมมีผลเกิดขึ้นตามมาเองเช่นเดียวกับปลูกต้นมะม่วงเมื่อรดน้ำปลวนดินและใส่ปุ๋ยไปตามธรรมดาเรื่อยไปแม้จะไม่อยากให้เจริญเติบโตและออกดอกออกผลในที่สุดต้นไม้นั้นก็จะต้องเจริญ และปลิดอกออกผลตามมานั่นเององค์ประกอบข้อที่สเนื้อนาบุญต้องบริสุทธิ์คำว่าเนื้อนาบุญในที่นี้ได้แก่บุคคลผู้ได้รับการทำทานของเราเปรียบเหมือนกับการหว่านเมล็ดข้าวเปลือกลงในพื้นนาแม้เมล็ดข้าวนั้นจะเป็นพันธ์ดีที่พร้อมจะงอกเงยเปรียบได้กับ วัตถุทานบริสุทธิ์และผู้หวานคือกสิกรก็มีเจตนาจะหวานเพื่อทำนาให้เกิดผลเป็นอาชีพเปรียบได้กับมีเจตนาบริสุทธิ์แต่หากที่นานั้นเป็นที่ที่ไม่สม่ำเสมอกันมเมล็ดข้าวที่หวานลงไปก็งอกเงยไม่เสมอกันโดยมเมล็ดที่ตกไปในที่ดินดีปุ๋ยดีมีน้ำอุดมก็จะงอกเงย มีผลิตผลที่สมบูรณ์ส่วนเมล็ดที่ตกบนพื้นนาที่แห้งแล้งมีแต่กรวดกับทรายและขาดน้ำก็จะแห้งเหี่ยวหรือเฉาตายไปสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าแม้วัตถุทานจะบริสุทธิ์ดีเจตนาในการทำทานจะบริสุทธิ์ดี จะทาให้ทานนั้นมีผลมากหรือน้อยย่อมขึ้นอยู่กับเนื้อนาบุญเป็นลําดับต่อไปนี้คือ 1. ทําทานแก่สัตว์เดรัจฉานแม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้งก็ได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่มนุษย์แม้จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมเลยก็ตามทั้งนี้เพราะสัตว์ย่อมมีบุญวาสนาบารมีน้อยกว่ามนุษย์และสัตว์ไม่ใช่เนื้อนาบุญที่ดี 2. ให้ทานแก่มนุษย์ที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมวินัยแม้จะให้มากถึง100รครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีลห้าแม้จะมากถึง100รครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าให้ทานดังกล่าวแก่ผู้ที่มีศีลแปด แม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตาม 4. ให้ทานแก่ผู้ที่มีศีล8แม้จะมากถึง100ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานแก่ผู้ที่มีศีล10คือสามเณรในพุทธศาสนาแม้จะได้ถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 5. ถวายทานแก่สามเณรซึ่งมีศีล10แม้จะมากถึง100ครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าถวายทานดังกล่าวแก่พระสมมุติสงฆ์ซึ่งมีศีลปาติโมกสังวร2 2 7ข้อ 6. ถวายทานแก่พระสมมุติสงฆ์แม้จะมากถึงหนึ่งรครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระโสดาบันแม้จะได้ถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม 7. ถวายทานแก่พระโสดาบัน แม้จะมากถึงหนึ่งรยครั้งก็ย for ังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระสกิทาคามีแม <8. S 1> er ้จะถวายทานดังกล่าวเพียงครั้งเดียวก็ตาม 8. ถวายทานแก่พระสกิทาคามีแม้จะมากถึงหนึ่งรยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอนาคามีแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 9. ถวายทานแก่พระอนาคามีแม้จะมากถึงหนึ่งรยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานดังกล่าวแก่พระอรหันต์แม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 10. ถวายทานแก่พระอรหันต์แม้จะมากถึงหนึ่งรอยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่พระปัจเจกับพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม ถวายทานแก่พระปัจเจกกับพุทธเจ้าแม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายทานแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะถวายทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 12. ถวายทานแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน mm ้อยกว่าการถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะได้ถวายสังฆทานดังกล่าวแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม 13. การถวายสังฆทานที่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานแม้จะมากถึงหนึ่งร้อยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถวายวิหารทานแม้จะได้กระทำแต่เพียงครั้งเดียวก็ตาม วิหารทานได้แก่การสร้างหรือร่วมสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนศาลาโรงธรรมศาลาท่าน้ำศาลาที่พักอาศัยคนเดินทางอันเป็นสาธารณประโยชน์ที่ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอันหนึ่งการสร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์หรือสิ่งที่ประชาชนใช้ร่วมกันแม้จะไม่เกี่ยวกับกิจในพระพุทธศาสนาเช่น โรงพยาบาลโรงเรียนบ่อน้ำแทงน้ำศาลาป้ายรถยนต์โดยสารประจำทางสุสานเมนเผาศพก,ก็ได้บุญมากในทำนองเดียวกัน 14. การถวายวิหารทานแม้จะมากถึงหนึ่งครั้งหรือ100รหลังก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้ธรรมทานแม้จะให้เพียงครั้งเดียวก็ตามการให้ธรรมทานคือการเทศ การสอนธรรมะให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้ให้ได้รู้ที่รู้อยู่แล้วให้รู้ยิ่งยิ่งขึ้นให้ได้เข้าใจในมรรคผลนิพพานให้ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิได้กลับใจเป็นสัมมาทิฏฐิชักจูงผู้คนให้เข้าปฏิบัติธรรมรวมตลอดถึงการพิมพ์การแจกหนังสือธรรมะ 15. การให้ธรรมทานแม้จะมากถึงหนึ่งรครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการให้อภัยทานแม้จะให้แต่เพียงครั้งเดียวก็ตามการให้อภัยทานก็คือการไม่ผูกโกรธไม่อาฆาตจองเวรไม่พยาบาทคิดร้ายผู้อื่นแม้แต่ศัตรูซึ่งจะได้บุญกุศลแรงและสูงมากในฝ่ายทานเพราะเป็นการบำเพ็ญเพียรเพื่อละโทสะกิเลสและเป็นการเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรม อันเป็นพรมพิหารข้อหนึ่งในพรมพิหารสีให้เกิดขึ้นอันพรมพิหารสีนั้นเป็นคุณธรรมที่เป็นองค์ธรรมของโยคีบุคคลที่บำเพ็ญฌานและวิปัสสนาผู้ที่ทรงพรมพิหารสีย่อมได้เป็นผู้ทรงฌานซึ่งเมื่อเมตตาพรมพิหารธรรมได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อใดก็ย่อมละเสียได้ซึ่งพยาบาท ผู้นั้นจึงสามารถให้อภัยทานได้การให้อภัยทานจึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและยากเย็นจึงจัดเป็นทานที่สูงกว่าการให้ทานทั้งปวงอย่างไรก็ตามการให้อภัยทานแม้จะมากเพียงใดแม้จะชนะการให้ทานอื่นๆทั้งมวลผลบุญนั้นก็ยังอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าฝ่ายศีลเพราะเป็นการบำเพ็ญบารมีคนละขั้นต่างกัน 2. การรักษาศีลศีลน,นั้นแปลว่าปกติคือสิ่งหรือกติกาที่บุคคลจะต้องระวังรักษาตามเพศและฐานะศีลน,นั้นมีหลายระดับก็คือศีลห้าศีลแปดศีลสิบและศีล2องยีข้อการรักษาศีล เป็นการเพียงพยายามเพื่อระง,งับโทษทางกายและวาจาอันเป็นเพียงกิเลสหยาบนี้ให้กำเริบขึ้นและเป็นการบำเพ็ญบุญบารมีที่สูงขึ้นกว่าการให้ทานทั้งในการถือศีลด้วยกันเองก็ยังได้บุญมากและน้อยต่างกันตามลำดับดังนี้ 1. การให้อภัยทานแม้จะมากถึงร้อยครั้ง ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลห้าแม้จะได้ถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 2. การถือศีลห้าแม้จะมากถึงร้อยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแปแม้จะถือเพียงครั้งเดียวก็ตาม 3. การถือศีลแปแม้จะมากถึงร้อยครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีลสิบ การบวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาแม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตาม 4. การที่ได้บวชเป็นสามเณรในพระพุทธศาสนาแล้วรักษาศาีลสิบไม่ให้ขาดไม่ด่างพร้อยแม้จะนานถึงร้อยปีก็ยังได้บุญน,น้อยกว่าผู้ที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนามีศีลปาติโมกข์สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ แม้จะบวชมาได้เพียงวันเดียวก็ตามฉะนั้นในฝ่ายศีลแล้วการที่ได้อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนาได้บุญบารมีมากสุดเพราะเป็นเนคขมมะบารมีในบารมีสิทธิทศซึ่งเป็นการออกจากกามเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติธรรมขั้นสูงสูงอานิสงค์ของศีลจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น เรื่อยๆตามระดับและประเภทของศีลที่รักษาอย่างไรก็ตามการรักษาศีลจะได้บุญน้อยกว่าการภาวนาเพราะการภาวนานั้นเป็นการรักษาใจรักษาจิตและซักฟอกจิตให้เบาบางหรือหมดกิเลส 3. การภาวนาการเจริญภาวนานั้น เป็นการสร้างบุญบารมีที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาจัดได้ว่าเป็นแก่นแท้และสูงกว่าฝ่ายศีลมากนักการเจริญภาวนานั้นมีสองอย่างคือ 1. สมถภาวนาคือการทำสมาธิและ 2. วิปัสสนาภาวนาคือการเจริญวิปัสสนาซึ่งสามารถแยกอธิบายได้ดังนี้ 1. สมถภาวนาหรือการทำสมาธิได้แก่การทำจิตใจให้เป็นสมาธิเป็นฌานซึ่งก็คือการทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวไม่ฟุ้งซ่านซึ่งพระพุทธองค์ทรงบัญญัติแบบอย่างเอาไว้40ประการเรียกว่ากรรมฐาน40แต่ว่าไม่ว่าจะเลือกปฏิบัติด้วยวิธีใดก็ตาม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาศีลให้ครบถ้วนบริบูรณ์ตามเพศของตนเสียก่อนคือหากเป็นคา,ารวะก็จะต้องรักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อยหากเป็นสาม,มนเณรก็ต้องรักษาศีลสิบหากเป็นพระก็ต้องรักษาศีลปาติโมสองยี่สิบเจ็ข้อให้บริบูรณ์ไม่ขาดอาน,นิสงส์ของสมาธินั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าแม้จะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ รักษาศีล227ข้อไม่เคยขาดไม่ด่างพร้อยมานานถึงร้อยปีก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงทำให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่ก็คือปีกช้างกระติขูคคำว่าจิตสงบในที่นี้หมายถึงจิตที่เป็นอารมณ์เดียวเพียงชั่ววูบที่พระท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ ผู้ใดจิตทรงอารมณ์อยู่ในขั้นคณิกะสมาธิแล้วบังเอิญตายลงในขณะนั้นอันนีสงนี้จะส่งผลให้บังเกิดในเทวโลกชั้นหนึ่งคือชั้นจาตุมหาราชิกาหากจิตยึดในไตสรณคมคือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่องอันสูงสุดด้วยแล้วก็จะเป็นเทวดาชั้นที่สองคือดาวดึงการทำสมาธิ เป็นการสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ลงทุนน้อยที่สุดเพราะไม่ได้เสียเงินเสียทองไม่ได้เหนื่อยยากแฝกหามแต่ประการใดเพียงแค่คอยระวังสติคุ้มครองจิตไม่ให้แส่สายไปสู่อารมณ์อื่นๆโดยให้ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้น 2. วิปัสสนาภาวนาหรือการเจริญปัญญา เพื่อจิตของผู้บำเพ็ญตั้งมั่นในสมาธิจนมีกำลังดีแล้วเช่นอยู่ในระดับฌานต่างๆซึ่งจะเป็นฌานในระดับใดก็ได้แม้แต่อยู่เพียงแค่อุป,ปจารสมาธิจิตของผู้บำเพ็ญเพียรก็ย่อมมีกำลังและอยู่ในสภาพที่นุ่มนวลควรแก่การเจริญวิปัสสนาต่อไปได้อารมณ์ของวิปัสสนานั้น แตกต่างไปจากอารมณ์ของสมาธิเพราะสมาธินั้นมุ่งให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์เดียวแน่นิ่งอยู่เช่นนั้นไม่คิดถึงอะไรแต่วิปัสสนาไม่ใช่ตั้งจิตมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนิ่งอยู่เช่นนั้นแต่เป็นจิตที่คิดและใครครวญหาเหตุและผลในสภาวะธรรมต่างๆและสิ่งที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้น มีแต่เพียงอย่างเดียวคือขันห้าซึ่งนิยมเรียกกันว่ารูปนามโดยมีรูปหนึ่งส่วนนามสี่ส่วนคือเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณอันสภาวธรรมทั้งหลายซึ่งได้แก่ขันห้านั้นล้วนแต่มีอาการเป็นพระไตรลักษณ์คือเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา โดย 1. น,นึอนิจจังคือความไม่เที่ยงสรรพสิ่งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของรูปกายของเราล้วนแต่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเมื่อมีเกิดขึ้นก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นไม่อาจให้ตั้งมั่นอยู่ในสภาพเดิมได้เช่นคนและสัตว์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีการเจริญเติบโตเป็นหนุ่มสาวและเท่าแก่จนตายไปในที่สุดไม่มีเว้นไปได้ทุกผู้คนแม้แต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอระหันตเจ้าทั้งหลายทั้งพรหมและเทวดาก็เช่นกัน 2. ทุกขังได้แก่สภาพที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ทุกขังในที่นี้ มีได้หมายความเพียงแต่เป็นความทุกกายทุกใจเท่านั้นแต่การทุกกายทุกใจก็เป็นลักษณะส่วนหนึ่งของทุกขังในที่นี้สรรพสิ่งทั้งหลายอันเป็นสังขารธรรมเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ไม่อาจที่จะทนตั้งมั่นอยู่ในภาพนั้นได้ตลอดไปไม่อาจทรงตัวและจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเพียงแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเมื่อได้เกิดมาเป็นเด็ก จะให้ทรงสภาพเป็นเด็กๆตลอดไปก็หาได้ไม่จะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นหนุ่มและสาวแล้วก็เท่าแก่จนในที่สุดและต้องตายไปแม้แต่ขันที่เป็นนามธรรมอันได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ไม่มีสภาพทรงตัวเช่นเดียวกันเช่นขันที่เรียกว่าเวทนาอันได้แก่ความทุกข์กายทุกข์ใจ และความไม่สุขไม่ทุกข์ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ดังกล่าวแล้วจะให้ทรงอารมณ์นั้นต่อไปตลอดย่อมไม่ได้นานไปอารมณ์เช่นนั้นหรือเวทนาเช่นนั้นก็ค่อยๆจางไปแล้วเกิดอารมณ์ใหม่ขึ้นมาแทน 3. อนัตตาได้แก่ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่สิ่งของ สรรพสัตว์ทั้งหลายอันเนื่องมาจากการปรุงแต่งไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณล้วนเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยเช่นรูปขันย่อมประกอบด้วยแร่ธาตุต่างๆมาประชุมร่วมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นหน่วยชีวิตเล็กๆซึ่งเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่าเซลล์แล้วเซลล์เหล่านั้นก็มาประชุมรวมกันเป็นรูปใหญ่ขึ้นจนเป็นรูปกายของคนและสัตว์ ซึ่งพระท่านรวมเรียกจับยาบว่าเป็นธาตุสีมาประชุมกันโดยส่วนที่เป็นของแข็งมีความหนักแน่นเช่นเนื้อกระดูกเรียกว่าธาตุดินส่วนที่เป็นของเหลวเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำลายน้ำดีน้ำปัสสาวะน้ำไขข้อน้ำมูกรวมเรียกว่าธาตุน้ำ ส่วนสิ่งที่ให้เกิดพลังงานและอุณหภูมิในร่างกายเช่นความร้อนความเย็นเรียกว่าธาตุไฟส่วนธรรมชาติที่ทำให้เกิดความเคลื่อนไหวความตั้งมั่นความเคร่งความตึงและบรรดาสิ่งที่เคลื่อนไหวไปมาในร่างกายเรียกว่าธาตุลม ต่อไปคืออารมณ์ของวิปัสสนานั้นอารมณ์ของวิปัสสนาจะเป็นอารมณ์ที่ใคร้ควรหาเหตุและผลในสังขารธรรมทั้งหลายจนรู้แจ้งเห็นจริงว่าเป็นพระไตรลักษณ์คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาและเมื่อใดที่จิตพร้อมยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วเรียกว่า จิตกระแสธรรมตัดกิเลสได้ปัญญาที่จะเห็นสภาพความเป็นจริงดังกล่าวไม่ใช่แต่เพียงปัญญาที่นึกคิดและคาดหมายเอาเท่านั้นแต่ย่อมมีตาวิเศษหรือตาในที่พระท่านเรียกว่าญาณทัศนะซึ่งเห็นเป็นจริงเช่นนั้นจริงๆซึ่งจิตที่ได้ผ่านการอบรมสมาธิจนมีกำลังดีแล้ว ย่อมมีพลังให้เกิดญาณทัศนะหรือปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงดังกล่าวได้เรียกกันว่าสมาธิอบรมปัญญาคือสมาธิทำให้วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นเมื่อวิปัสสนาญาณได้เกิดขึ้นแล้วย่อมถ่ายถอนกิเลสให้เบาบางลงจิตย่อมจะเบาและใสสะอาดบางจากกิเลสท,ทั้งหลายไปตามลำดับสมาธิจิต ก็จะยิ่งก้าวหน้าและตั้งมั่นยิ่งยิ่งขึ้นอีกเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิฉะนั้นทั้งสมาธิและวิปัสสนาจึงเป็นทั้งเหตุและผลของกันและกันและอุป,ปการะซึ่งกันและกันฉะนั้นการที่จะเจริญวิปัสสนาภาวนาได้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทําสมาธิให้ได้เสียก่อน หากทำสมาธิยังไม่ได้ก็ไม่มีทางที่จะเกิดวิปัสสนาปัญญาขึ้นสมาธิจึงเป็นเพียงบันไดขั้นต้นที่จะก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาปัญญาเท่านั้นซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าผู้ใดแม้จะทำสมาธิจนจ,นจิตเป็นฌานได้นานถึงหนึ่งร้อยปีและไม่เสื่อมก็ยังได้บุญน้อยกว่าผู้ที่มองเห็นความเป็นจริงว่า สรรพสิ่งทั้งหลายอันเนื่องมาจากการปรุงแต่งล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแม้จะเห็นเพียงชั่วขณะจิตเดียวก็ตามดังนี้จะเห็นได้ว่าวิปัสสนาภาวนานั้นเป็นสุดยอดของการสร้างบุญบารมีโดยแท้จริง